A Dusty Trip เกมที่เรารักอัปเดตอีกแล้วทุกคน วันนี้มีรถตำรวจมาขายใหม่ โอ้รถเวลาแค่ 20 นาที แต่ตอนนี้เหลืออีก 16 นาทีในราคา 99 Robux ลดราคาจาก 500เหลือ 99 เราต้องรีบซื้อแล้ว เราได้รถตำรวจด้วยหนึ่งคันจัดไปเลย และเผื่อใครที่ยังไม่รู้ ตอนนี้ A Dusty Trip สามารถกรอกโค้ดได้แล้วนะ โค้ดใหม่ก็คือ NEWSTRGE25 กดเคลมเลย แล้วเราก็จะได้ฝามาอีก 200 ฝา แล้วก็ Highland Token อีก 250 ไปเลยอ๋อนี่เลยรถตำรวจคันใหม่ แล้วมันมี quest ใหม่มาด้วยนะวันนี้ เดี๋ยวไปดูก่อน ไม่รู้อยู่ตรงไหนอยู่ตรงที่เท่าไหร่แต่เดี๋ยวต้องขับไปหาก่อน โอ้โห ที่ได้รับบทเป็นตำรวจแล้วสินะ ว้าวรถตำรวจเหมือนในหนังเลย เหมือนในหนังที่เคยดูเลยอะหนังฝรั่งที่เราแบบเคยดูมาตั้งแต่เล็กแต่น้อย แล้วเป็นโอ้เป็นตำรวจแบบสปอร์ตด้วยเหรอสองประตูมีความสวยงามตามสไตล์ โอ้โห รถตำรวจโคตรเท่เลย เปิดไซเรนได้ไหมโอ้ยมีกันชนด้านหน้าด้วย เราเปิดไฟ แล้วโอ้นี่ไง เปิดหวอได้ โอ้โอ้ว้าวเราเปิดหวอในการขับขี่ได้ เอาละตำรวจมา โอ้โห ขับ <laughs> เอาละตำรวจมาจับพวกแกแล้ว โอ้บังคับยากมากเลยนะ มุมมองนี้ มุมมองนี้ดีกว่า มุมมองนี้ขับง่ายกว่าเยอะเลย โอ้หนวกหูดีว่ะ <laughs> เออปิดได้ไหมปิดเสียงก่อน ปิดเสียงก่อน ไม่ไหวหนวกหูเหลือเกิน เอาละเดี๋ยวเราดูกันที่ 1,000 ดูซิว่า กินทรัพยากรอะไรไปเท่าไหร่นะ ความเร็วสูงสุดนี่อยู่ที่ 160 เฮ้ยทำไมเป็นรถตำรวจแต่เร็วได้แค่ 160 เองเหรอ แล้วเราต้องไล่จับโจรที่แบบว่า ขับแบบ7 8 900 แล้วเราจะไป 7 8 900 ไปยังไงวะ200-300 เออ200-300 แล้วเราจะทำยังไง เราจะไล่จับโจรทันกันเลยอย่างนี้ เตรียมตัวซับ2 1ดับเครื่องเรียบร้อยเลย แล้วก็ลงไปเช็ค เอาละสำหรับหม้อน้ำกินไป 0.1 แล้วสำหรับน้ำมันเครื่องก็กินไป 0.1 เหมือนกัน ส่วนน้ำมันรถแก๊สนั้นกินไป โอ้โอ้ไม่นะ 0.4 เลยเหรอโอ้ยกินเยอะจังเลยอ่ะ เอาละพื้นที่ใหม่อยู่ตรงไหนนะ เฮ้ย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 อะไรวะน่ะ อันนี้แมดแม็กปะเนี่ย โอ้โห เฮ้ย โอ้โห เฮ้ยไอพวกอะไรวะเนี่ย มันต้องมีเหลืองกันสักทีแล้วนะ เฮ้ยนี่พวกแกเป็นพวกนอกกฎหมาย พวกตำรวจแต่งปะเนี่ย และนี่คือปืนตำรวจใหม่ดีดีส police rifle พวกแกเป็นตำรวจแต่งหรือเปล่า บอกมา เฮ้ยนี่มันพวกวัยหนุ่มวัยหนุ่มเอ้ย เดี๋ยวจะจับพวกเองเข้าคุกให้หมดเลย โอ้โห damage damage เฮ้ย เดี๋ยวอาวุธหายวัยหนุ่มวัยหนุ่มวัยหนุ่ม เอาไป พวกทำผิดกฎนี่ ไม่ดีไม่ดี เฮ้ย ดูเหมือน จะเป็นที่นี่หรือเปล่า โอ้ยนี่ไง โอ้โห แก๊งมหาโจรเพียบเลย ว้าวดูสิ ดูพวกมันอยู่กันสิ เดี๋ยวเรารอเช้าก่อนเราจะไปถล่มไอ้พวกแก๊งพวกนี้ ไอ้พวกตำรวจแต่ง จุด quest ใหม่เนี่ยอยู่ที่ประมาณ8,100 นะอยู่เลยจาก saloon มานิดเดียวเองอะ่ะ ฉันเห็นตอนนี้มีตำรวจแต่ง1 2 3 4ตัวเฮ้ยมันบุกมาแล้ว เฮ้ยตำรวจแต่งมันบุกตำรวจแต่งมันบุก ไป นั่นหรือเปล่ารถที่เราต้องมาเอา อาจจะเป็นคันนั้น คันนั้นหรือเปล่าเดี๋ยวฉันขอเคลียร์ตรงนี้ก่อน ตายหมดหรือยังมองซ้ายแลขวาให้ดีนะมองซ้ายแลขวาให้ดีตรงนี้เข้าได้ไหมฮะวิเหมือนคุกก็เหมือนที่นี่มันเหมือนคุกมากกว่านะเนี่ย เอาล่ะน่าจะหมดแล้วเฮ้ยนี่ไงประตูทางเข้า สวัสดีอ้าวนี่ไงของอยู่ด้านในเรามาประกอบรถกันดีกว่า เราต้องใส่เครื่องยนต์ใส่เฮ้ยนี่ล้อซิ่งเหรอ เฮ้ยล้อหุยล้อทรงสปอร์ตซิ่งโคตรไทยเลย หม้อน้ำลอยฟ้า <laughs> หม้อน้ำลอยฟ้าได้น้ำใส่ตรงไหนใส่ตรงนี้แล้วก็ฝาตะโปงอันนี้ประตูปลอมไม่มีเลยเหรอแล้วฝาตะโปงไปอยู่ไหน ขาดฝาตะโปง2อันเพื่อนเฮ้ย ด้านบนมีคนอยู่เอาแล้วสิแล้วเราจะไปยังไงชิคก็โอ้นี่ไงทางขึ้นเจอแล้วโอเคเราสามารถขึ้นตรงนี้ได้ ทางขึ้นอยู่ตรงนี้นะเดินเข้ามาตรงข้างในนิดนึงแล้วก็เลี้ยวจากประตูนู้นเลี้ยวขวามาแล้วก็ขึ้นมาเลยหนึ่งอันหนึ่งอันทิ้งลงไปก่อนแล้วก็ฝาตะโปงอีกอันนึงประตู เป็น2ฮัลโหลเพื่อนนายทำอะไรอยู่เหรอ สวัสดีคุณพลขับฉันกำลังยุ่งอยู่อะโอเคฉันจะหาก่อนนี่น้ำมันน้ำมันแล้วก็นี่ฝาตะโปงโอ้ที่เหลือไปอยู่บนหลังคาครบ4ชิ้นเลยทุกคน เอาล่ะเราน่าจะได้รถแค่นี้กันแล้วฮึบฉันมาแล้วประตูเฮ้ยปืนใจเย็นนะปืนแกไม่เกี่ยวกับเขาปืนฝาตะโปงหน้าปูข้างฝาหลังแล้วก็น้ำมันมาแล้ว โอเค เอาละได้เวลาไปทดลองความเร็วของรถใหม่กันแล้วมีไฟหน้าเบรกมือลงแล้วก็สำรวจรอบคันก่อน ว้าวใช้ได้อยู่นะเนี่ยไป let's go ว้าวได้มาแล้วนี่เหรอรถใหม่ ปรึบปรึบโอ้เยี่ยมไปเลยอุ้ยความเร็วถือว่า พอๆกับรถตำรวจเลยนะ160โอเคเมื่อกี้เราขับไปที่มาจากที่81 8147เราต้องไปหยุดอยู่ที่9147โอเคเดี๋ยวไปดู การกินน้ำมันการกินทุกอย่างทุกสิ่งของมันกัน ความเร็วไม่ได้ต่างจากรถตำรวจที่เราซื้อมา99 Robux เมื่อกี้เลยอะ เท่าๆกันเลยนะที่เหลือก็วัดกันที่ประสิทธิภาพแล้วเผลอๆคันนี้อาจจะกินทรัพยากรน้อยกว่าด้วยเต้าครบแล้วเบรกเบรกเบรกเลยเบรก เต้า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 ดึงเบรกมือดิเต้า การกินน้ำมันอุ้ยน้ำ 0.1 เท่ากันเลยน้ำมันเครื่องก็ 0.1 แล้วก็โอ้โหน้ำมันหายไป 0.3 เฮ้ยน้อยกว่า 0.1 อะเนี่ย กินน้ำมันน้อยกว่ารถตำรวจอีก โอ้อันนี้ว้าวนะ ทุกคนเมื่อกี้ผมพลาดไปหน่อย เหมือนเราจะต้องมีของที่จะต้องไปเอาเพื่อถ้าอยากได้รถคันนั้น มันจะต้องเคลียร์ไอ้3ตัวนี้ตรงรถ แล้วก็มันจะมีกระเป๋าเอกสารอยู่ ไหนกระเป๋าเอกสารอยู่ไหน เขาบอกว่าอยู่ใกล้ๆกับรถคันนี้ นี่ไงนี่ไงกระเป๋าเอกสาร โอเค นี่คือกระเป๋าเอกสารที่เราจะต้องนำไปส่ง เอาล่ะมานับเวลาถอยหลังแล้ว5นาที เราต้องรีบเอากระเป๋าใบนี้ไปส่งให้ถึงเราเครื่องบินโอ้ยเครื่องบินฉันอยู่นู่น แล้วเครื่องบินใส่ก้นดิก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 เลยเป็นหมาเลยทีเดียวคุณเอ้ย แต่เวลาแปะของกับเครื่องบินนี่คืออย่างบั๊กเลยนะ เครื่องบินเรานี่ใช่อย่างบั๊กเลย แต่ขอให้ไปถึงก่อนอีกนิดเดียว ไหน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 กอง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 กระเป๋ากระเป๋ากระเป๋า ไปเร็ว กระเป๋ามาแล้ว คุณผมขอรถของคุณหน่อย เหลือ3นาที3นาที3นาทีเท่านั้นฮึบฮึบ กระเป๋าเอกสารของคุณมาแล้ว เรียบร้อย ที่สุดเราก็ทำได้ ใช่แล้วรถแบ็คเอาก็จะเข้ามาอยู่ในคลังรถของเราเรียบร้อยแล้ว เป็นไง quest ไม่ยากเลย เอาละใครที่ชื่นชอบอย่าลืม กดไลค์กด subscribe ให้เราด้วยไปแล้วนะจ๊ะ ราคาทุกคน หวังว่าจะได้รถฟรีไปขับกันสนุกสนุกๆนะ